ยืดอกยอมรับเลยว่าเป็นคนคลั่งรัก มอดปฏิภาณปฐวีการ คัมแบ็กทำเพลงใหม่ในรอบ สิบห้า ปี พร้อมปล่อยความละมุนด้วยเพลง Romantic Syndrome Romantic Syndrome ภายใต้ค่ายเพลง Hello Entertainment ที่เจ้าตัวนั่งแท่นผู้บริหารเองด้วย สำหรับเพลง Romantic Syndrome เป็นแนว city pop หรือ retro pop ที่มีกลิ่นอายของเสียงซินธิไซเซอร์จากยุค แปดสิบ เอส เก้าสิบ ผสานกับเทคนิคการร้องที่แปลกใหม่ของตัวเอง โดยหยิบมุมลับของชีวิตรักที่ไม่มีใครรู้ กลับมาคราวนี้ทั้งเพลงทั้งลุคต้องเรียกโอปป้าเท่านั้นจ้า มอดเผยว่า เนื้อหาเป็นความรักที่ไม่เคยถูกพูดถึง เป็นตอนสมัย puppy love ไปชอบสาว พี อาร์ แกรมมี่ ยืนคุยที่บันไดหนีไฟแป๊บเดียวและต่างคนก็ต่างเดินขึ้นไปทำงานคนละชั้น ก็เลยคิดว่าทำไมมันเวลาน้อยจัง อยากเจออยากบอกรักทุกวินาทีมันทำให้เราคลั่งเหมือนกัน เลยเล่าคอนเซปต์นี้ให้ทีมงานฟัง ห่างหายไปนานขอเปิดแบบละมุนหน่อยแล้วกันคิดว่าดนตรีแบบนี้น่าจะเข้ากับทุกคน สำหรับ เอ็ม วี เป็นความร่วมมือของสองประเทศระหว่างทีมหนัดกินผักจากไทยและทีม Alien Nation จาก แอล เอ โดยเนื้อเรื่องใน เอ็ม วี พูดถึงห้วงความทรงจำดีๆคิดถึงเมื่อไหร่ก็มีรอยยิ้มเสมอ ซึ่งมอดมีส่วนร่วมเขียนบทด้วยสำหรับพระเอกเอมภูมิพัฒน์ถาวรสิริและนางเอกซาร่ารัศมีสทวตแสดงได้ธรรมชาติและมีเสน่ห์มากและที่เลือกไปถ่ายมื้อดินเนอร์ที่เยาวราชเพื่อสื่อว่าถึงบรรยากาศจะวุ่นวายแต่เมื่อเราได้อยู่กับคนที่ความหมายรอบข้างจะถูกตัดออกเหลือเพียงคนสองคนก็หวังว่า Hello Entertainment ค่ายของมอดเองจะเป็นช่องที่ไป Say Hello กับความรู้สึกดีๆที่หายไปนานจะดีใจมากถ้าผลงานที่ผ่าน Hello Entertainment จะทำให้คุณมีความสุขครับติดตาม Hello Entertainment ได้แล้วทุกช่องทาง